ร้อนไหมอร่อยจุดหมายบ้านลักไทยตอนเร็วก็มาถึงตีหมู่บ้านลักไทยแล้วค่ะกูก็อันนี้ก็ติดเป็นตั้งเขาหมู่บ้านเนี่ยค่ะเนาะ วันลักไทยในะห่างจากตีตูมึงแม่้องสอนก็40กิโลในขนะขึ้นลอยมาตืๆๆาา๊ดๆเยียวค่ะอันนี้ก็บรรยากาศตั้งเขาหมู่บ้านมาน้าในคะ่ะพวกเขาเม้าในก็จะมีรีสอร์ทจะในกันหนําค่ะนะหก็มีร้านอาหารจาะในค่ะอันนี้ก็ไปเป็นรีสอร์ทอันเขาจองไว้ในคะ่ะรีสอร์ทอันเขาจองไว้ซื้อห้องว่ะชาสาลักไทย,ยแสงยงเจอขายของฝากี่ก็เป็นเสียง าາສາລັກໄທໃນຄັນເນາະອັນເຮົາຈອງไว้ກຮົາມ่ tá ີຮຮຕມາງນ້ຳຕ່າສລຮົາมาຮ້ອງເຮົຈອງมันຕິຢູຕ່າງແຮຈກ້າເຂົາກໍຕສອງເົກຂສກົນຫິขึ้นมาປັ เพราะมันถิสูงอีกหนึ่งค่ะกุก็กหมู่วานลักไทยในตเบ็้นหมู่วานแข่เลยค่ะเนาะก่อนหน้นในห้องพักเขาจะในกอตีเฮ็ดบนสไตล์แขะนะเขามาพักตั้งเหนือในกอตีหันวิวลอยกอหันป้าหมู่วานตั้งเซิงเลยค่ะเนาะวิวมันก็ห่างดีนานเลยค่ะหันบ้านน้องนำค่ะนะน้องนำในเขาเตะขี่ฮื้อกางหนก็ตั้งกลางค้ำค่ะนะก็กลางวันแด้กออัมโปมีผักขี่เลย่็เนาะแต่ก็มีอยู่แต่อัมโปน้ำ ไปชมห้องกันก่อนอันนี้นอนไรนอนไรสีกอนนะแต่ว่าเข้ามาสามกอกเขาให้นอนของสีกอดเป็นสองเต็นท์กู้อะแล้วอันนี้เป็นห้องแอร์นะแล้วก็มีทีวีแล้วก็มีน้ำมายแล้วก็มีมมโอ้ยมีชาด้วยอะนี่นนเออนี่ยการน้ำการน้ำเขาสวยมากเลยอะ แต่ว่าพิเศษก็คือมีมดด้วยนะแถมมดด้วยข้างในต้องแมว่ะกินข้ามุ้นกัอนะโอ้อันนี้ตัวเย็นเด็กๆก่อนมีน้ํานะน้ําก็แบ่งไว้ให้เนี่ยเขาก็ให้แถมให้น้ำขะนะขอเอาไว้แช่เย็นไวกน้ก่อนใส่ในกัาน้ำสี่เตา ในเป็นก๊อกน้ำที่นั่ง,งไว้มีตู้ด้วยมีที่เป่าผมเลยนะคืก็นี่ถ้าเราอยากไปเที่ยวอะ่ะเนี่ย <Okay. S 2> มีลมด้วยนะ <Okay. S 2> เดินลงมาล่ะไปหาอะไรกินไหมล่ะอของน้ำโอ้ห้องน้ำคยาก็สะอาดสะอาดดีนะแต่ว่าอ,อน้ำอุ่นก็มี ดอีอันนี้ที่แต่งตัวนี่มีใดเป่าผมให้ด้วย<า>ตนอเี็วก็เวลาฮามงกลังคำนคี่ค่ักูก็อันนี้ก็ติดเป็นตังลงมันในคเนาะตู้จองสูงกันเนี่ยไปลงได้อัมพอกะคือก็เนาะกำขืนในตีกินจเจอิน เราลงมาหาของมายาเสียงมาล่าสายพันค่ะกูก็ล่านมาล่าในก็ตั้งรีสอร์ทในเปลี่ยนเจ้าของเดียวกันกุ้ยในคันเนาะเพราะเขาลงมาจากตีฮองเขาพักเอกก็ลงมาในกติมายาเสียงมาล่ากําเดีวค่ะกูก็เล็ก็เตรมมีบ้าล้านอาหารคันนะล้านมาล่าสายพันธุในติีต่างกันตั้งล่านหมูกระทะในคันเนาะเพราะล่านหมูกระทะเขาจะคิดเป็น หู ح, เป็นกอมันค่ะแต่ลั่นกันไดแต่เขาเตคิดเป็นมอมันค่ะมอในกอ1กอ1มอเตอํารวมกันเลยค่ะเพราะเฮาหอกมาแลก็เฮากอมานึกนําจิ้มกับนําจิ้มนก็ตมีหลายมากเยอะมากเลยค่ะกก็เฮาปรุงเอากล้วยนค่ะเนาะอันเขา ผสมใบกอเต็มมีนี่ค่ะพวกห้องเก๊กอันเขาผสมก็เขาก็ผสมเอากล้วยค่ะเนาะน้ำซุปมันก็มีหลายเนื้วไหนค่ะเนาะน้ำซุปต้มยำจะได้นำใส่จะได้อันเขาสร้างในเต่เป็นน้ำซุปมาล่าเลยค่ะนะกำไรเขาก็เตเลิกเอาของกินในกอเขาเต๋ไม,ม่ตินนิดหรือว่าไม่เสียชนะเนาะก็เขาก็ติดคิดเป็น เป็นใหม่มันขนาดไม่สิบบาทจะได้สิบหาบาทหนึ่งซาวจะได้รอกักแต่ราคะามันไหนค่ะนะพักเขียวจะได้ก็มพกงงีพักขี้งวยพักขาไหมว่มากูก็เป็นอันมกากเนาะมันยาเทงไม่ได้สาใจนี้นะคะนะ ไปกินผักข้ามแล้วก็หึมนะอันแน่ก็อะไมากกินได้ได้อาหวานเปจ,จ๊ใครกินเนี่ยก็ยิบใส่ยิบใส่มองอยาไปกาขันเนี่ยอย่าไปโวนกูก็ต้อ,อกินอีมันสองก็วากันแทงก้ำคันนะอันเปินวางค่ะอยตายายสิต้องมือต้องใม่ได้ยิบใส่ยิบใส่อีสังมูใส่กว่า,ม,า,วามดอีหังไหลมากก็าบานากินมด หลังจากเขากินอิ่มยากก็ไม่เขาก็ไปลงมาตั้งใจกันในคณะตีอันเขาใกล้มามัดถ่ายรูปกันมาลงในติ๊กตอกจนหนาเนาะตีหังดีค่ะแสงไฟเขาก็ติะเป็นโคมไฟแข่นเนาะหอยแหวนพอตีมลงกับถ่ายรูปก็หฮังดีนะ่ะในคณนนะก็ไในเขาตมา จองตัวเลือกนะอันนี้ก็เวลาจองมันพอสองก็พอสามร้อยห้าสิบก็สามก็พอสี่ร้อยห้าสิบเลยค่ะเนาะเอามากันสามก่อค่ะแถวก่อฮัฟเต็กกว่าหาร้านชุดจีนนี่ค่ะเนาะร้านเช่าชุดจีนนี่อแต่มีหลายร้านนี่ค่ะเนาะกำจะเฮาเก็กร้านแล้วก็เช่าไรนี่ค่ะเนาะชุดในได้ต่มีหลายมิ้วหน่นะในค่ะเนาะต่เอาชุดแหลงม,ม,มิ้วแข่ก็ไหรหรือว่าต่เป็น เหมือนเป็นกระโค้งชุนในคนไรเลยค่ะนะมีเส้นลายมุดค่ะอันนี้ก็ติดเป็นแทงด้านหนึ่งค่ะตั้งเขาล้านเขาได้ได้ห่างนีนะนี่ค่ะยล้ก็ล้านในติมีก้นมาเป็นเซรโค่อนน้ำนะนะคะเนาะมาเช่าชุดจนในก็นำ้ำเพราะล้านเขาห่างดีก็เขามาตั้งในในก็ติดหรอกหางดีว่าหางดียเส้นลายอินค่ะเนาะเจ้าบอยอยม แล้วก็ชุดเลยก็มีหลายราคาในคะเน้อสองร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบหารอยก็มีในคะเน้องกำจัดฮาวเกตค่ะในขาสองสาวเปลี่ยนมาย้ายาวในค่เนาะเขาแต่อับไรเปลี่ยนเลยคะ่ะมีสองกอกุ้ยในค่เนาะเขาก็เปลี่ยนชุดกันมาเขาก็ติดเป็นตากล้องอีกแลไปถ่ายปบนเขาหนาเนาะ เดี๋ยวก็เฮาก็ตมาลงคือเฮาถักกุกก็คือนก็พอเฮาเมาห้ก็หมก20นาทีเฮาก็ต้องแล้วค่ะกุ๊กก็หลายนาทีก็หมกว่าพอเฮาเมาก็เฮาก็ตออันจะกึดไว้ก็เฮาก็ขึ้นขึ้นขึ้นเลยค่ะบ่ว่าือนว่างก็ขึ้นเลยในก็ติเป็นวิวกลางค่ําคนะหมกทุ่มเดีค่ะตอนนี้ ก็แต่มีน้องเขามาพายเฮิร์ปันเลยค่ะเนาะน้องในแถวแขนนะก็เล็กๆหมอบพายเฮิร์สเอาเลยค่ะเอาใจอ่ำไรเปลี่ยนชุดจังเปิดค่ะเนาะเขาวาเส้นลายค่ะห้ามาอ่ะไรมาแหลกถึงกันไนายจะทำเปลี่ยนชุดในค่ะเนาะเอออ่ำเป็นสังคาก็เขาวน้ำะอาจจะไรมาแทนก็จ้องไปเปลี่ยนในค่ะเนาะมือมือในทำแห่งแดงเปลี่ยนในว่ากิ่นข้าวมานนำเองก็ต้องปีแบบอินก็ใส่มากก็อ่ำป่อฮังดีในค่ะเนาะกับนั้นเนอ่ำไรเปลี่ยนกันในแน่ติดกัด ตั้งปีนะคะเนะาะพรคิงกัดนี่ก็ตกัดแหงบ่อมเจอคิงกัดนี่ก็กลางในก็ตั้งกลางคําได้กัดอยู่นะคะเนาะลมเย็นๆนี่ก็กัดค่ะหลังจากเขา้าลงายาเข้าไปมามาเนี่ยเขาปุกจีะค่ะอายก็อมื้อนีน้ก็ขนาดตไปถึงดีเสียงังอากาศกัดกก็มาเนี่ยเขาุกจีแห่าาเจ n k o โหร่บแ,แผน่นนะของสารแผ่นไม่ถูกแผ่เหม,น,มนเมื่อกี้นี่ อะไรใส่หงอหจองเจมเหม้งเจมเฮ้งอ๋อใส่บลา,าอินเลยใส่อีทอ่อนกันแล้ว้ว้าวล,ล้าว,ลลวขอไม้ด้วยอันนึงแผ่นกัยอ,อ,อ่ะลองชิมโชนุาานนะเอางานหน่อย <โ>อ๋อ <laughs> ไอเหนียวมากเลยอ่ะร้อนไหม,รอ,มอร่อยเขาปอกตั้งแล้วออกเลยนะของฝากวันนี้ไปสื้อ,อย่างมงุมน เพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะอันนี้